โอเคไปแล้วนะคะ ค่ะพี่ย่าก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
รู้สึกวันนี้ค่ะพี่ย่าค่ะในที่สุดก็คือจะลงจอให้แฟนๆได้ดูแล้ว DeepNightTheSeries
ดีใจมากค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาคือเหนื่อยมากพอสมควรด้วยความที่แบบ มันก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของเราเนาะแล้วก็เป็นการลงทุนทำเองครั้งแรกอะค่ะ แล้วเรื่องมันก็ไม่ได้แบบเป็นเรื่องราวธรรมดาธรรมดามันมีเรื่องของกายกรรมที่เด็กๆจะต้องมาฝึกกับครูเล้ง แล้วก็เหมือนจะต้องเรียน acting กัน มันก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะคะ
เห็นว่าเราแค่เมื่อกี้เปิดตัวคือแบบอลังการมากรู้เลยว่าในซีรีส์มันต้องมีคน
ใช่ในซีรีส์ก็คือทุกคนต้องบอกเลยเด็กคือมีความอดทนมากบาดเจ็บกันด้วยมีฉลามมีคางแตกด้วยนะแล้วก็เฟิร์สกับโชว์ก็
ใช่
โอ้โหเหมือนโดนเคี่ยนอ่ะเพราะว่าเวลาเล่น
อ่า
strap อ่ะมันจะบาดอะค่ะแรกๆมันจะเป็นอย่างนี้แหละแล้วก็ซันเองก็มีอุบัติเหตุนิดหน่อยเนาะก็มีแบบโดนอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือการเล่นกายกรรมมันจะต้องมีการบาดเจ็บอยู่แล้วแต่ทุกคนคือทุ่มกันมาก ค่ะ
เห็นว่าคือใช้เวลานานมากฝึกก็ฝึกโดยเฉพาะเลย
ใช่เพราะว่าความยืดหยุ่นความแข็งแรงมันต้องใช้เวลาค่ะไม่ใช่อยู่ดีปุ๊บจะมาเรียนครั้งสองครั้งแล้วได้อะมันต้องเรียนกันแบบโหแล้วครูเล้งก็เป็นครูที่ดุด้วยดุ
ค่ะ แต่ว่าครูเล็กก็คือเคี่ยวจนเป็นแผลเลยเหรอคะเคี่ยวตีแบบว่า
ใช่ไหมคะ ครูเคี้ยวยังไงคะ
ใช่ครับผม ก็ทำเข้าตามระบบเลยครับ ก็คือ
ค่ะ
นักกายกรรมเขา train ยังไงก็ให้น้องๆ train อย่างนั้นเพื่อให้เขาได้มี skill ที่ใช้งานได้จริงๆครับผม
คือเราเชื่อว่าเด็กๆต้องทำได้เพราะเราก็ผ่านมาก่อน ถ้าเราทำได้เด็กก็ต้องทำได้ซึ่งเขาก็ทำได้จริงทำได้ดีดีมาก
ก่อนจะทำได้คือมีน้ำตา
มีค่ะ
มีน้ำตา มีเลือด
มีเลือด
<laughs> มีเลือดครับผม
มีแผลเป็น มีต้องไปรักษารอยแผลอะไรอย่างเงี้ย
แต่คุณเล็กไม่ได้สอนใครพลาดไปใช่ไหมคะ
ไม่ครับเขาฟาดกันเอง
โอเค
<laughs> เด็กๆพอเขา train ไปเรื่อยๆเขาจะอยากทำได้เองครับผม
ความยากของการเป็นเด็กๆ
ความยากก็คือ เวลาที่จะทำโชว์รวมกันนะครับ เวลาที่เขาไม่ตรงกันนะครับผมแต่ว่าเวลาที่เขามาเขาก็ทำเต็มที่ครับผมแทบจะไม่มีความยากเลยแค่ความเข้าใจทำความเข้าใจกันมาก
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
เดียน่าผู้ดูแลลุคให้เด็กๆค่ะ
ใช่ค่ะก็ช่วยจัดลุคนะคะให้เข้ากับยุคสมัยแล้วก็เนื้อเรื่องด้วยค่ะอยากให้น้องมั่นใจ ถ้าเกิดว่ามั่นใจหล่อกันแล้วเนี่ยก็สามารถแสดงออกมาเต็มที่ค่ะ
เราช่วยยังไง
จริงๆ เรียกได้ว่าช่วยหาทีมดีกว่าค่ะ ช่วยหาทีมสไตลิสต์ค่ะมาจัดลุคน้องๆค่ะเราก็จะค่อนข้างแบบปรับลุคนิดหน่อยเองอะค่ะวันที่ถ่ายโปรไฟล์กันก็มีการแบบช่วยโพสว่าแบบโพสท่ายังไง เพราะว่าทุกคนจะได้ไม่เกร็งกันเป็นเรื่องแรกของเขาด้วยค่ะก็ปรับประมาณนี้นิดหน่อย
มีบอกน้องๆต้องสื่อสารยังไงโพสยังไง
ก็บอกค่ะว่าแบบบางคนเขาอาจจะไม่รู้มุมว่ามุมไหนเขาหล่อเราก็ช่วยแบบลงกองเชียร์เวลาเราถ่ายงานแบบหล่อมากดีมากอย่างนั้นแหละก้มหน้าลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการบิวแล้วก็ cheer up ให้เขามั่นใจมากขึ้นอย่างนั้นมากกว่าค่ะ ใช่ใช่เรานึกออกเพราะว่าเราก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนเรื่องแรกของเราเราก็เกรงเหมือนกันค่ะ
แล้วก็สนุกนะคะในการได้มาลองแบบเรื่องหลังเป็น
สนุกนะสนุกค่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกท้าทายดีว่าเราจะสื่อสารยังไงให้เขาเข้าใจอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยากเหมือนกันค่ะแล้วก็ไม่ทำให้เขากดดันด้วยที่สำคัญ
ถามได้นะคะบอกให้
ครับผม
เรื่องนี้ก็คือถ้า uncut แบบเต็มๆก็คือ
อยากให้ได้ดูจริงๆครับจริงๆจริงๆต้องบอกว่าเราก็คาดหวังไม่แพ้กับผู้ชมเนอะจริงๆเราก็เห็นแบบสีเห็นรสที่ดูแบบแตกต่างอยู่แล้วตั้งแต่ตอนแบบเห็น trailer เห็น pilot ครั้งแรกนะครับผมแต่ว่าเราก็เชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งแบบจินตนาการของทางผู้จัดด้วยเหมือนกันในการแต่งเติมอุตสาหกรรมซีรีส์วายให้มันมีรสมีสีที่ฉูดฉาดมากขึ้น แล้วก็แน่นอน uncut เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแบบปกติทั่วไปแล้ว uncut มันอาจจะมีมิติมีลีลาอะไรที่เหนือกว่าเรื่องอื่นๆด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นก็อยากให้ติดตามเลยทีเดียวครับเมื่อกี้มีคน spoil แล้วว่าอาจจะมีแบบครูเล้งอาจจะอยู่ใน part ของการกำกับ uncut บางส่วนบางตอนด้วยเช่นกันก็อยากให้ติดตามกัน ใน uncut ครับผม
จริงๆอ่ะไม่ได้ดูเองนะคะเพราะว่าบางฉากเราก็ไม่ได้อยู่ในกอง แต่ว่า เหมือนมีวันหนึ่งอ่ะเขาเปิดดูกันแล้วเราก็เห็น แล้วเราก็ตกใจ โอ้โห เด็กกล้าเล่นกันขนาดนี้เลยเหรอแต่ว่ามันดูแบบเป็นศิลปะอะค่ะ ดูแล้วสวยงามอ่ะแต่มันดูแล้วว้าวว่าแบบโห เก่งอ่ะเด็กๆเก่งมากแล้วชีวินก็สามารถที่จะแบบบรรจงฉาก love scene ได้มาอย่างสวยงาม
ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะเด็กๆเนาะ love scene ก็มี พี่ย่าให้เกียรติด้วย
เราก็ไม่รู้ว่าของเราอยู่ใน uncut หรือเปล่า
ต้องได้ดูแน่นอนเลยครับ
ต้องรอดูค่ะ
ตาบ้างค่ะสำหรับเจน
งั้น จริงๆแล้วเมื่อกี้นี้เนาะหลาย ๆ คน ได้เห็นโชว์นะคะไปแล้วแต่ว่าอยากจะขอบอกเบื้องหลังสักนิดนึงจากในมุมที่เราได้ร่วมงานกับผู้จัดนะคะว่าพี่ธัญญาและทีมของซีรีส์เรื่องนี้อะค่ะตั้งใจมากจริง ๆ นะ แล้วก็ในเรื่องนี้อะค่ะ ระยะเวลาเนี่ยเอาแค่ที่เราได้พูดคุยกันนะคะเกิน1 ปีนะคะดังนั้นเนี่ยในซีรีส์โปรเจกต์นี้อะค่ะใช้คำว่าเป็นโปรเจกต์ที่พิเศษมาก ไม่เกินไปเลยว่าเป็นโปรเจกต์ที่พิเศษจริง ๆ แล้วก็ในส่วนของความพิเศษนี้อะค่ะไม่ใช่แค่นักแสดงแล้วก็ผู้จัดก็คือลงมาเล่นเองด้วยเนาะแล้วก็ในส่วนของความสามารถนะคะของน้องๆที่ไม่ได้เป็นนักแสดงอย่างเดียวตอนนี้เนี่ยเขาถูก train เป็น professional นะคะที่จะสามารถ perform aerial ได้โดยที่อันนี้เหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นกันเนอะว่าสามารถ run โชว์ได้โดยตัวเอง แล้วก็ ไม่มี stand-in นะคะทั้งหมดเนี่ยทั้งในเรื่องแล้วก็ในโชว์ที่อยากให้ทุกๆคนเนี่ยได้ติดตามความพิเศษนี้ ติดตามตัวซีรีส์ติดตามตัวน้องๆ แล้วก็ติดตามตัวกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับ Deep Night The Series คืนนี้มีแค่เรา
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ออกอากาศไม่นานเกินรอวันที่ 7 มีนาคมนี้แล้วนะคะ5ทุ่มทางช่อง GMM 25 แล้วก็สามารถใครที่สมมุติว่าดูแล้วอยากจะดูเต็มอิ่มมากขึ้น ก็ยังดูย้อนหลังได้ด้วยที่ทาง partner แอปพลิเคชัน iQIYI
ไอซีครับเที่ยงคืนครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ฝากความพิเศษนี้นะ
ตลาดการแข่งขันซีรีส์ที่มัน ดุเดือดเนาะอันนี้เป็นภาพใหม่
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นซีรีส์วายที่มีกายกรรมเข้ามาเรื่องแรกนะคะ แล้วก็เด็กๆเล่นกันเอง ไม่ใช้ stand-in ใด ๆ เลย เล่นกันเองจริง ๆ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่นะคะของซีรีส์วาย เรื่องราว หลายๆคนอาจจะคิดว่าเกี่ยวกับบาร์โฮสต้องเกี่ยวกับเรื่องรุนแรง เรื่องเซ็กส์อะไรแน่เลยแต่อยากจะบอกว่าเรื่องนี้มันจะทำให้เราเปลี่ยนมุมมองของบาร์โฮสใหม่ เพราะว่าเราอยากให้เห็นการแสดงของเด็กจริงๆอะค่ะ มันเป็นเรื่องราวที่มีทั้งความเข้มข้นความสนุกกุ๊กกิ๊กน่ารักโรแมนติก มีเศร้ามีปนทุกอารมณ์เลยค่ะ ก็อยากฝากให้ติดตามนะคะกับ Night the Series คืนนี้มีแค่เราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ภาพนิ่งภาพนิ่งกล้องนี้นะครับ
ค่ะ
กล้องนี้นะครับ ครับ